วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาเที่ยวตลาดน้ำสองคลอง แวะไหว้พระวัดตลิ่งชัน ซึ่งจุดเช็คอินที่ 1 เราจะพามาตลาดน้ำสองคลอง ซึ่งเป็นตลาดน้ำเล็กๆ ตั้งอยู่ภายในวัดตลิ่งชัน ภายในตลาดน้ำจะมีซุ้มจำหน่ายสินค้าต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มขนมสินค้าพื้นเมือง วันหยุดใครไม่รู้จะไปเที่ยวไหน แวะมาเที่ยวที่ตลาดน้ำสองคลองกันได้นะครับ ของกินเนี่ยเยอะมากมายเลยทีเดียว และใครที่รักงานทางด้านศิลปะก็มีกิจกรรมให้ทำกันด้วยนะครับ ซึ่งตลาดน้ำสองคลองนะครับ เปิดให้บริการวันเสาร์และวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา และจุดเช็คอินที่ 2 นะครับ เราจะพาไปวัดตลิ่งชัน เป็นวัดโบราณเก่าแก่อีกวัดหนึ่ง ตั้งอยู่ริมน้ำคลองชักพระใหม่ ย่านวิถีชีวิตชาวบ้านริมน้ำ ซึ่งมีองค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานเป็นองค์ประธานในพระอุโบสถ คือพระพุทธมงคลสิทธินิมิตประชานาถนั่นเอง ซึ่งวัดตลิ่งชันเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ส่วนวิธีการเดินทางก็ไม่ได้ยากเลยตามนี้ได้เลยครับ ยังไงมาเที่ยวกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย